มาแล้ว มาแล้วจ้า ประมูลป้ายทะเบียนเลขรถสวย รถปิกอัพสองประตู สำนักงานขนส่งจังหวัดลำปาง ขอเชิญร่วมประมูลหมายเลขทะเบียนรถกระบะ รถปิกอัพสองประตู เลขสวย สามร้อยหนึ่งหมายเลข มวลอักษร ผอพึ่งกอไก่ แพรไพศาลบารมี กิจการดีทวีผล ด้วยการประมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเต่าอัน ท่านสามารถลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทะเบียนรถ ดอท คอม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และปิดประมูลในวันอาทิตย์ที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โครงการ เจ เจ ปาร์คลำปาง รายได้จากการประมูลจะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน สนับสนุนโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน สนใจสอบถามได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดลำปาง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ สอง หก ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ และ ศูนย์ ห้า สี่ สอง หก ห้า หนึ่ง สี่ สาม หรือ เฟซบุ๊ก สำนักงานขนส่งจังหวัดลำปาง กรมการขนส่งทางบก หรือสายด่วน หนึ่ง ห้า แปด สี่
มาแล้ว มาแล้วจ้า ประมูลป้ายทะเบียนเลขสวยรถปิกอัพสองประตูสำนักงานขนส่งจังหวัดลำปางขอเชิญร่วมประมูลหมายเลขทะเบียนรถกระบะรถปิกอัพสองประตูเลขสวยสามร้อยหนึ่งหมายเลขหมวดอักษรผอพึ่งกอไก่แผ่ไพศาลบารมีกิจการดีทวีผลโดยการประมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเท่านั้นท่านสามารถลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทะเบียนรถ ดอท คอม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปและปิดประมูลในวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โครงการ เจ เจ Park ลำปาง รายได้จากการประมูลจะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนสนับสนุนโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนสนใจสอบถามได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดลำปาง ศูนย์ ห้า สี่ สอง หก ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ และ ศูนย์ ห้า สี่ สอง หก ห้า หนึ่ง สี่ สาม เฟซบุ๊ก สำนักงานขนส่งจังหวัดลำปางกรมการขนส่งทางบกสายด่วน หนึ่ง ห้า แปด สี่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับรายการเต่านินจาอาสาเจาะความจริงครับทาง SSK ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าววิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ ครับวันนี้เราพบกันวันที่สิบแปดนะฮะเอาวันที่สิบเจ็ดครับ เดี๋ยวผมดูวันที่อีกทีหนึ่ง <laughs> รู้สึกผมจะหลงวันหลงเดือนนะฮะวันที่สิบแปด พฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับ ก็คงจะมีเรื่องราวนะมาบอกมากล่าวกันเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องราวข่าวในวันนี้นะฮะ ผมอยากเรียนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบ สักเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ในส่วนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยนั้นเนี่ยนะฮะณเวลานี้นะฮะ ทั้งสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือเนี่ยนะครับ หากท่านมีเรื่องราวใดก็ตาม ที่ท่านได้รับความเดือดร้อนนะครับ ไม่ได้รับความเป็นธรรมทั้งจากหน่วยงานของรัฐนะจาก ผู้มีอิทธิพล หรือจากข้าราชการ นะครับ ที่อาจจะเกิดจากหน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นระดับจังหวัด ระดับอำเภอตำบล หมู่บ้านนะหรือ ในระดับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านสามารถ นะฮะนำเอกสารเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ส่งมาที่ผมได้นะฮะ ส่งมาที่ผมเต่านินจานะฮะ โทรมาหาผมก่อนนะฮะหมายเลขโทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ สี่ นะครับ เราจะนำเรื่องราวของท่านทั้งหมดนั้น นำเสนอไปยังท่านสสสุธาประทีปณ ถลาง รองประธานกรรมาธิการการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งท่านเป็นสสภูเก็ตเขตหนึ่งนะฮะที่ ได้ ดำเนินการในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นถูกรังแกถูกใส่ความถูกยัดข้อหา นะถูกบุกรุกที่ดินไม่มีที่ทำกินในกรณีที่ทำกินมีอยู่แล้ว แล้วถูกบุกรุกถูกยึดคืนนะ โดยไม่ปฏิบัติตามระเบียบของกฎหมายตามข้อบังคับต่างๆนะที่เอื้ออำนวยความสะดวกให้แก่พ่อแม่พี่น้องประชาชน ท่านสามารถร้องทุกข์ร้องเรียนมาได้ในทุกๆเรื่องนะครับ นอกจากนี้นะฮะ พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าในแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์นั้น ให้ท่านเขียนนะฮะเรื่องราวของท่านเนี่ยนะเขียนคำร้องทุกข์เนี่ย และความต้องการของท่านเนี่ย นะเป็นข้อข้อ เช่นท่านมาอยู่ในประเทศไทยนานแล้วมีบ้านมีช่องมีบ้านมีเรือน ได้รับการตรวจสอบได้รับการ สำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ทางอำเภอ หรือทางกำนันผู้ใหญ่บ้านไม่ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการทำบัตรทำใบให้นะ ใครจะไปทำก็เรียกเงิน ห้าหมื่น หกหมื่น นะอย่างในกรณีที่ร้องเรียนมาที่ผมเนี่ยบางที่นี่เรียกไปถึง เจ็ดหมื่น นะครับถ้าไม่มีเงิน ห้า หก เจ็ดหมื่น นี้ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ดังนั้นเนี่ยนะฮะท่านท่านถ้าท่านมีตัวแทนนะครับท่านก็สามารถ เขียนรายละเอียดนะเขียนคำร้องส่งมาที่ผมได้เลยนะเราจะดูแลแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้ โดยผ่านท่านสสสุธาประทีปณถลางนะครับ ทั้งหมดเนี่ยคือประโยชน์ของพวกท่านเองนะครับ ช่วงที่ผ่านมานะจากรัฐบาลของพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย ไม่ใช่ว่าท่านไม่ทำงานนะท่านดำเนินการแต่ท่านก็แบ่งคนเป็นฝ่ายๆไปนะฮะ เช่นทางจังหวัดทางอำเภอทางตำบลทางหมู่บ้านอะไรทำนองนี้นะครับ และในส่วนของภาคเหนือสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือนั้นเนี่ย ท่านได้ให้บุคคลบางท่านนะได้ดำเนินการให้ท่าน นะครับแต่ปรากฏว่าไม่ดำเนินการ นอกจากไม่ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนและยังสร้างปัญหา ดังนั้นเวลานี้ท่านจึงให้ทางท่านสสสุธาประทีปณถลางนะครับได้ดำเนินการดูแลแก้ไขปัญหาตรงนี้ นะครับ ซึ่งท่านมีเรื่องมีราวนะท่านสามารถทำเรื่องมาได้เลยนะครับ ผมบอกตรงนี้ไปกับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มแต่ก็ยังไม่มีสักกลุ่มหนึ่งนะที่จะมาดำเนินการ มีแต่ท่านโทรมาบอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างนั้นอย่างนี้เราก็บอกว่าให้ทำเรื่องขึ้นมาได้หรือไม่ เราจะได้ลงไปในพื้นที่เพื่อที่จะทำการสำรวจ นะครับ เพราะว่าถ้าท่านพูดกันแต่ปากเนี่ยพูดกันทางโทรศัพท์เนี่ยมันไม่มีหลักฐานเราก็ไม่สามารถไปทำอะไรได้ นะเพราะบางครั้งบางที่เนี่ย มีการร้องเรียนมาก็จริงนะเมื่อเราไปสำรวจแล้วกลายเป็นว่าไปใส่ร้ายป้ายความให้กับเจ้าหน้าที่ที่ดีๆเขาก็มีเยอะ นะอย่างนี้เราก็ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรท่านได้นะครับ ดังนั้นเวลานี้เนี่ยนะเป็นโอกาสของพวกท่านละมันอยู่ที่ท่านว่าท่านจะ ช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือกลุ่มชาติพันธุ์ของท่าน หรือไม่ นะ เช่นเดียวกับพี่น้องชาวไทยนะครับ ถ้าท่านมีเรื่องราวปัญหาอย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างหนทางไม่ดีถูกรังแกถูกยัดข้อกล่าวหาถูกบุกรุก นะถูกกระทำจากเจ้าหน้าที่รัฐหรือนายทุนผู้มีอิทธิพลแจ้งมาได้เลยนะครับ หลายเรื่องนะที่ทางท่านสสสุธาท่านได้ดำเนินการดูแลแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้นะครับ สำหรับท่านสสสุธานั้นเนี่ยนะฮะ ผมอยากจะบอกฝากไปยังพ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ตที่ได้เลือกท่านมา ท่านอย่าคิดว่าทางภูเก็ตนั้นท่านไม่ใช่ไม่ได้ดูแลแก้ไขปัญหาอะไรนะท่านพยายามที่จะดูแลท่านกำลังดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของงานใหญ่ๆในกรณีที่ พยายามผลักดันให้จังหวัดภูเก็ตนั้นนะเป็นเขตปกครองพิเศษมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดนะเหมือนกับกรุงเทพมหานครเหมือนกับพัทยานะนั่นคืองานใหญ่ๆที่ท่านกำลังดำเนินการ แล้วก็การช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวภูเก็ตนั้นมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะหลายคนไม่เข้าใจก็ไปกล่าวร้ายป้ายสีท่านจริงๆแล้วเนี่ย ท่านต้อง ภาคภูมิใจในตัวของพวกท่านเองด้วยซ้ำเนื่องจากว่าท่านได้เลือกสสคนหนึ่งขึ้นมาเนี่ย ทำงานไม่เพียงให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ตเท่านั้นแต่ทำงานให้กับประชาชนคนไทยค่อนประเทศ นะ ท่านจงภาคภูมิใจ เพราะท่านกำลังเชื่อมระหว่างภาคใต้กับภาคเหนือ นั่นก็หมายถึงว่า จะสร้างงานสร้างเงินสร้างอาชีพให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวภาคใต้อย่างไร นะโดยที่จะเอาสินค้าจากพ่อแม่พี่น้องภาคใต้เนี่ยขึ้นมาขายทางภาคเหนือ และจะส่งไปยังรัฐฉานส่งไปยังจีนส่งไปยังลาว นะนั่นคือเป้าหมายและก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับไม่ใช่เพียงเป็นโครงการฝันฝัน เราดำเนินการกันอยู่ในขณะนี้นะครับ แล้วในขณะเดียวกันก็จะเอาสินค้าจากทางภาคเหนือที่ทางภาคใต้ต้องการเช่นกระเทียมขออภัยเช่นหอมหรือผลไม้อย่างอื่นหรือ สินค้าอย่างอื่นนะเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้ากัน นะเห็นไหมครับนั่นคือความคิดของท่านสสสุธาประทีป ณ ถลางและก็กำลังดำเนินการอยู่เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะท่านอย่าไปเชื่อฝ่ายตรงข้าม ที่ออกมากล่าวหาว่าไม่ไม่ทำงานให้กับคนภูเก็ตอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นท่านจงภาคภูมิใจเถอะว่าสสท่านนี้พยายามที่จะเชื่อมสองภาค นั่นก็หมายถึงว่าเรื่องของอาชีพด้วยเรื่องของภาพพจน์ภาพลักษณ์ที่ดีของชาวภูเก็ตด้วยที่คนก็อยากไปเที่ยวไปหา นะครับ นะมันเกี่ยวโยงกับเศรษฐกิจเกี่ยวโยงกับรายได้เกี่ยวโยงกับความเป็นอยู่ที่มั่นคงและก็ถาวร ท่านมีสสคนไหนบ้างทำอย่างนี้ฮะ นะครับแม้แต่พื้นที่ของมันเองมันยังไม่ลงเลย ประชาชนในพื้นที่ของมันที่เดือดร้อนมันยังไม่ไปช่วยเหลือเลยท่านต้องการสสอย่างนั้นเหรอครับ นะฮะแต่สสท่านนี้ ทำ นะเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติอย่างแท้จริง ผมพูดหลายครั้งนะว่าผมเองเนี่ย นะต้องกราบ ขอบพระคุณ นะพ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ต ที่ได้เลือกสสที่ชื่อสุธาประทีป ณ ถลาง นะครับ ให้มาเป็นสส เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งคนภูเก็ตและคนภาคใต้รวมทั้งภาคเหนือนะครับถ้าเราได้แลกเปลี่ยนสินสินค้ากันเนี่ยนะมันก็สามารถสร้างงานสร้างเงินสร้างอาชีพได้เป็นอย่างดี นะครับนี่คือสิ่งที่ท่านต้องภาคภูมิใจครับไม่ใช่ไป กล่าวหาท่านอะไรต่อมีอะไรนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ก็ติดตามที่ผมได้นะว่าท่านทำงานตรงนี้เพื่อใครนะไม่ได้เพื่อตัวเองและการทำงานตรงนี้ท่านลงพื้นที่ไม่ได้เอาเงินของรัฐมาใช้แม้แต่บาทเดียวไม่ได้เอาเงินภาษีของประชาชนมาใช้นะท่านใช้เงินของท่านผมก็ใช้เงินของผมจนณเวลานี้ผมก็แทบจะไม่มีจะกินแล้วครับนะ เนี่ยครับนี่คือการทำงานเพราะเราไม่ได้ไปรีดไปไถไปขอใคร นะเราทำงานด้วยใจที่มุ่งมั่น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนรวมทั้งคนทุกชาติพันธุ์นั่นเองครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวข่าวกันในวันนี้นะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปติดตามดูกันครับ เรื่องแรกเลยนะฮะเราพาท่านมาที่จังหวัดลำปาง นะทางขนส่งลำปางขอเชิญร่วมประมูลเลขสวย รถกระบะครั้งที่สี่หมวดอักษรผอพึ่งกอไก่จังหวัดลำปางนะครับ ด้วยนางสาวสุชาดา พฤกษวรรณนะฮะขนส่งจังหวัดลำปางเปิดเผยว่า กรมการขนส่งทางบกโดยสำนักงานขนส่งจังหวัดลำปางได้กำหนดให้มีการประมูล หมายเลขทะเบียนรถนะซึ่งเป็นที่ต้องการ หรือเป็นที่นิยมของประชาชนเลขสวย ประเภทรถยนต์บรรทุกส่วนบุคคลนะรถกระบะ หมวดอักษรผอพึ่งกอไก่จำนวนสามร้อยหนึ่งหมายเลข ออกประมูลทางอินเทอร์เน็ตนะที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 อะไรเนี่ยทะเบียน ดอท คอม นะฮะ ตั้งแต่บัดนี้และปิดประมูลในวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมสองห้าหกห้า เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ซึ่งเป็นการประมูลหมายเลขทะเบียนรถ สำหรับรถยนต์บรรทุกส่วนบุคคลครั้งที่สี่ของจังหวัดลำปางนะครับ การประมูลหมายเลขทะเบียนรถดังกล่าวนะเป็นการประมูลทางอินเทอร์เน็ต แบบกำหนด ช่วงเวลา ซึ่งผู้สนใจ สามารถเสนอราคาประมูลได้สองแบบคือเสนอราคา แข่งขันกับผู้ประมูลรายอื่นด้วยตนเองโดยระบบจะนำราคาที่ผู้เสนอแสดงให้ผู้ประมูลรายอื่นทราบผ่านทางเว็บไซต์ และหากมีผู้ประมูลรายอื่นเสนอราคาสูงกว่าผู้ประมูลรายเดิมก็สามารถเสนอราคาใหม่ได้จนกว่าจะถึงเวลาสิ้นสุดการประมูลหมายเลขนั้นๆนะครับ เมื่อถึงเวลาสิ้นสุดนะการประมูลหมายเลข ใด หากไม่มีผู้เสนอราคา สูงกว่าราคาที่แสดง เป็นเวลาต่อเนื่อง ยี่สิบ วินาทีให้ถือว่าผู้ที่ประมูลให้ ราคาสูงสุดในขณะนั้นเป็นผู้ชนะการประมูลสำหรับหมายเลขทะเบียนรถนั้น และแบบเสนอราคา ล่วงหน้านะครับ โมซินัมนะฮะ บิด โดยผู้ประมูลจะเข้าไปเสนอราคาสูงสุดที่คิดว่าตนเองได้รับไว้ล่วงหน้า และระบบจะดำเนินการประมูลและเพิ่มราคาไปตามลำดับราคาที่เพิ่มขึ้น ของแต่ละครั้งของกลุ่มหมายเลขจนกว่าจะมีผู้ประมูลรายอื่นเสนอราคาสูงกว่าหรือถึงราคาสูงสุดที่ผู้ประมูลตั้งราคาไว้นะครับ หากไม่มีผู้เสนอราคาสูงกว่าราคาสูงสุดที่ผู้ประมูลตั้งราคาไว้ นะครับจะถือว่าผู้ประมูลเสนอราคาล่วงหน้าเป็นผู้ชนะการประมูลหมายเลขทะเบียนรถคันนั้นนะครับ นี่ก็เป็นการเปิดประมูล นะฮะของขนส่งจังหวัดลำปาง สำหรับผู้ที่สนใจร่วมประมูลนะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดลำปาง ฝ่ายทะเบียนรถหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ สอง หก ห้า หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ ห้า สี่ สอง หก ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ หรือโทรสายด่วน หนึ่ง ห้า แปด สี่ หนึ่ง ห้า แปด สี่ นะครับ เฟซบุ๊ก สำนักงานขนส่งจังหวัดลำปางกรมการขนส่งทางบกนะครับท่านสามารถที่จะไป ดูในเว็บไซต์แล้วก็นำเสนอได้เลย นะครับก็ถือว่า ท่านที่ต้องการเลขสวยนะฮะก็ไปประมูลกันนะครับ เรื่องต่อมานะฮะ ก็เป็นพิธีหล่อพระพุทธชินราชจำลองนะฮะ โดยงานนี้นะท่าน ปลัดจังหวัดนะท่านประสงค์ล่าอ่อนนะได้มีการร่วมพิธี นะฮะ ในการบริจาคเงินสร้างเนื่องในวันวิสาขบูชาที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกนะครับ โดยมีพิธีหล่อพระพุทธชินราชจำลองหน้าตักกว้าง ยี่สิบเก้า นิ้วจำนวน ห้า องค์จะนำไปมอบให้กับวัด หมู่บ้านชายแดนในชนบทจำนวนนี้พระหนึ่งองค์นะคุณศักดิ์ณรงค์อุดม โลโลจนะรุ่งสิรินะผู้บริจาคเงินสร้าง จะนำไปประดิษฐานที่ฐาน บ้านนอแลอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่อีกหนึ่งองค์คุณปรัชญา สุรียงเกียรติ ตระกูล ผู้บริจาคเงินสร้างจะนำไปประดิษฐานที่ ศาลาบ้านอรุโนไทยนะ หนองอุกนะฮะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่และอีกหนึ่งองค์นายประสงค์ล่าอ่อนปลัดจังหวัดเชียงใหม่ บริจาคเงินสร้างเนื่องในวันวิสาขบูชา ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุพิษณุโลกโดยมีพระราชรัตนสุธี เจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกเป็นองค์ประธานในพิธีนะครับ เพราะฉะนั้นพระพุทธชินราชจำลองนี้นะมีความศักดิ์สิทธิ์สำหรับท่านที่ ได้ผ่านไปผ่านมาก็จะได้กราบไหว้บูชา นะเป็นมงคลแก่ตนเองและครอบครัวนะครับ เราขอร่วมอนุโมทนาบุญกับท่านประสงค์ล่าอ่อนปลัดจังหวัดเชียงใหม่ด้วยครับ อีกหนึ่งข่าวนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลก ซึ่งสำหรับท่านอภิสิทธิ์ เพชรแท้พิชิตตะวันตกหรือนักบุญปีเตอร์และทีมงานเนี่ยนะฮะ ได้ทำโครงการนี้มาอย่างต่อเนื่องยาวนายาวนานนะนับเป็นสิบสิบปีนะครับ โดยท่านไม่เคยที่จะหยุดยั้งในการที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน เพราะท่านประกาศชัดเจนว่าท่านจะเดินตามรอยพ่อเท่าที่จะสามารถทำได้นะครับ โดยเมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมานะฮะ ได้ดำเนินการโครงการช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกเพื่อสันติภาพโลกนำโดยนายอภิสิทธิ์เพชรแท้พิชิตตะวันตกนักบุญปีเตอร์และทีมงาน ห้างหุ้นส่วนจำกัดเชียงใหม่ซื่อตรงแบตเตอรี่นะครับ หมายเลขโทรศัพท์นะฮะศูนย์ เก้า สาม สอง ห้า สอง สอง ห้า สาม สามสำหรับใครที่ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ตรงนี้เนี่ยนะ ท่านจะหักจากผลกำไรหนึ่งร้อยบาทเข้ามาเป็นกองทุนในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนท่านไม่ได้รับบริจาคจากคนอื่นให้เกิดความเดือดร้อนนะฮะท่านจะตัดจากกำไรของท่านเองนะครับ ดังนั้นในวันนี้ท่านจึงได้มอบข้าวสารหอมมะลิเกรด เอ สิบกิโลกรัมเพื่อช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าครองชีพแก่เพื่อนร่วมโลกที่กำลังเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ และขอเป็นกำลังใจให้ก้าวข้ามอุปสรรคและปัญหาต่างๆไปด้วยดีเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะเพื่อนำไปสู่สันติภาพของโลกนั่นเองนะนี่คือน้ำใจของ ท่านอภิสิทธิ์เพชรแท้พิชิตตะวันตกนักบุญปีเตอร์และทีมงานที่ได้ทำเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องยาวนานและก็จะทำต่อไปเพราะท่านประกาศไว้ว่าท่านจะเดินตามรอยพ่อจนกว่าชีวิตจะหาไม่ครับ สรุปข่าววันนี้กันนะนะไปปิดท้ายกันที่ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ในอำเภอแม่สายประชุมหารือเตรียมความพร้อมเปิดจุดผ่านแดนถาวรจุดผ่อนปรนในพื้นที่อำเภอแม่สาย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายณรงค์พลคิดอ่านในอำเภอแม่สายได้เป็นประธาน การประชุมหารือการเปิดจุดผ่านแดนถาวรและจุดผ่อนปรนการค้าในพื้นที่อำเภอแม่สายณห้องประชุมชั้นสองที่ว่าการอำเภอแม่สาย โดยมีหน่วยงานราชการทหารกองกำลังผาเมืองตำรวจสภ.แม่สายตชดสามสองเจ็ด ศุลกากรแม่สายรพ.แม่สายสาธารณสุขแม่สายฝ่ายปกครองแม่สายหอการค้าแม่สายพร้อม หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเพื่อหารือเตรียมความพร้อมวางแผนและแนวทางมาตรการเปิดจุดผ่านแดนถาวร สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งและที่สอง และจุดผ่อนปรนการค้าในเขตพื้นที่แม่สายจำนวนห้าจุด เพื่อสรุปข้อมูลและเตรียมเข้าสู่ วาระการประชุมร่วมกับเมียนมาในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกห้า ณ ห้องประชุมด่านศุลกากรแม่สาย ซึ่งจะได้ข้อสรุปในการกำหนดวันเปิดด่านพรมแดนจุดถาวร จุดผ่อนปรนไทยเมียนมาในเร็วๆนี้นะ เพื่อที่จะได้มีการ ค้าการขายกันนะระหว่างไทยกับเมียนมา ซึ่งก็จะนำไปสู่ เศรษฐกิจที่มันจะดีขึ้น เนื่องจากว่าทางนู้นก็อั้นมานานแล้วนะไม่สามารถส่งสินค้าได้นอกจากสินค้าที่มีการลักลอบ นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าไว้ตัวกันอย่างคึกคักเตรียมรับการเปิดด่าน นะอันจะนำไปสู่ ความ เขาเรียกอะไรความอยู่ดีกินดีมากขึ้นนะถ้าการค้าการขายสามารถที่จะ ค้าขายได้อย่างดีนะและแน่นอนก็จะมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลไปอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ บรรดาร้านค้าร้านอาหารโรงแรมที่พักรีสอร์ทก็จะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งเราขอแสดงความยินดีด้วยและก็ขอให้ทุกๆฝ่ายนะ ต้องอยู่ในระเบียบของกฎหมายที่กำหนดเพราะวัน นะที่จะเกิดการระบาดของโควิดนั่นเองนะครับ สำหรับข่าวแม่สายนะบก.เจี๊ยบนะแม่สายนิวออนไลน์รายงานครับ ครับทั้งหมดนั่นคือเรื่องราวข่าวของเราในวันนี้นะฮะมีข่าวไม่เยอะแต่ว่า เราได้พูดโปรยหัวไปเยอะเรื่องของการทำงานของท่านสสสุธาประทีปณ ถลาง และแน่นอนครับ สำหรับท่านที่กำลังยื่นเรื่องยื่นราวนะในการขอยกเลิกบัตรแรงงานในการถ่ายบัตรก็เริ่มทยอยแล้วครับทยอยทำ มีหลายอำเภอเริ่มเรียกนะฮะ ให้ไป สอบปากคำแล้วว่าอยู่ในพื้นที่จริงหรือไม่อะไรต่อมีอะไรเมื่อผ่านตรงนี้ก็จะมีการทยอยทำบัตรกันนะครับ เราก็พยายามที่จะเดินงานให้อย่างเต็มที่ สำหรับพี่น้องชาวไทยลื้อที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนั้น ท่านสสสุธาประทีปณ ถลางและทางรัฐบาลได้ชี้แจงอย่างชัดเจนนะครับว่าภายในปีนี้ท่านได้ถ่ายบัตรอย่างแน่นอนนะครับ เช่นเช่นเดียวกับผู้ที่อายุเกินหกสิบนะทางจังหวัดเชียงรายก็ได้มีการสอบนะชุดละหนึ่งร้อยคนหนึ่งร้อยคนหนึ่งร้อยคนจนกว่าจะหมด นะก็ใช้เวลานิดหนึ่งก็อดทนนิดหนึ่งนะ เพราะอีกไม่นานทุกอย่างก็จะเรียบร้อยลงด้วยดี นี่คือสิ่งที่ท่านสสสุธาประทีปณ ถลางเดินหน้าและผลักดัน จน หลายกลุ่มหลายพวกหลายฝ่าย นะได้รับการดูแลช่วยเหลือ นะดังที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ ในส่วนของเรื่องที่ดินเรื่องของการพัฒนาหนองหลวงอำเภอเวียงชัยนะก็กำลังเร่งดำเนินการอยู่เช่นกันกำลังรอเอกสารคำคำร้องเรียนนะครับ ส่วนเรื่องที่ทำกินของ อำเภอวังเหนือ นะตอนนี้เอกสารหลักฐานทุกอย่างนี้อยู่ที่ผู้ใหญ่ในรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็รอนิดหนึ่งนะเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะแจ้งมานะในการลงพื้นที่สำรวจสิทธิ์ ของผู้ที่มีสิทธิในการที่จะทำกินในพื้นที่ นะส่วนที่ดินของ พี่น้องที่ ห้วยรากไม้อำเภอแม่เมาะ นะซึ่งทางท่านสสสุธาก็จะตามกับทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ว่าเข้าไปดำเนินการ เกี่ยวกับเรื่องของการคชจ นะเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง นะและติดขัดเกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้างก็จะดำเนินการแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องต่อไปนะครับ เพื่อจะนำไปสู่ การครอบครองนะที่ไม่ผิดกฎหมายและในอนาคตก็จะมีการยกเลิกนะผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ จะมีการยกเลิกเกี่ยวกับเรื่องของ พื้นที่ป่าเหมือนกับที่บ้านบุญนาคนะที่ท่านสสสุธาประทีป ณ ถลางได้ลงไปช่วยเหลือดูแล ส่วนเรื่องของบัตรชาติพันธุ์นะฮะที่ตำบลบ้านดงนะบ้านจำปุย นะก็ คาดว่าทางอำเภอก็น่าจะเร่งดำเนินการให้หน่อยนะ เพราะถ้าจะปล่อยไปนานเนี่ยนะครับเขาจะเสียเวลาในการทำมาหากิน นะครับก็ขอให้เร่งหน่อยเรามีเวลาเราจะเข้าไปดู ว่าท่านได้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะครับ ส่วนที่อำเภอขุนยวมนะ อำเภอขุนยวมก็ทาง อำเภอก็รอเอกสารจากแรงงานเท่านั้นแหละครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทางแรงงานนั้นนะทำเอกสารทำไมล่าช้าเหลือเกิน นะเรื่องนี้ ทางท่านสสสุธาก็ได้คุยกับท่านปลัดบุญชอบนะซึ่งเป็นปลัดกระทรวง แรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ทางเจ้าหน้าที่นั้นยังทำงานไม่เป็นยังคลำไม่ถูกยังดูไม่ออกนะ ซึ่งมันก็น่าหนักใจเนาะถ้ามีเจ้าหน้าที่ที่ทำงานไม่ค่อยจะรู้เรื่องเนี่ยนะครับ ทุกอย่างมันก็จะหยุดชะงักไปแล้วก็ล่าช้านะครับ แทนที่จะใช้เวลาแค่สามสิบวันสี่สิบวันก็จบละในนี่ใช้เวลาลากมาหลายเดือน นะซึ่งมันก็ถือว่าการทำงานล่าช้านั้นเป็นการบั่นทอน นะชีวิตความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ฝากไว้ก็แล้วกันนะครับ และทั้งหมดนี้นะฮะทางพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีท่านก็ได้ ให้การช่วยเหลือดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกทุกพื้นที่แหละครับเพียงแต่ว่า หน่วยงานหรือคนที่ท่านให้ทำงานนั้นไม่ค่อยทำงานกัน ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ดำรงธรรม อำเภอตำบลจังหวัดนะครับจนเขาเรียกศูนย์ดำรงกรรมนะก็ไม่ทำงานอะไรเลย นะไปทำงานเข้าข้างพวกพ้องเดียวกัน น่าจะมีการยุบนะผมเชื่อเหลือเกิน ว่าถ้ายังทำงานกันอยู่อย่างนี้นะจะมีการยุบทิ้งแน่นอนเพราะไม่ได้เกิดประโยชน์อันใดเลยต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ดังนั้นท่านอย่าห่วงครับในขณะนี้ถ้ามีเรื่องราวอะไรที่เดือดร้อนทำเรื่องร้องเรียนมาที่กับผมเต่านินจาได้เราจะนำเรื่องของท่านส่งให้กับท่านสสสุธาประทีป ณ ถลางและรัฐบาลต่อไป นะครับสำหรับวันนี้กับผมเต่านินจาลาไปก่อนสวัสดีครับ